มีนะครับตอนชกมวยอยู่ตอนได้แชมป์ตอนอายุยี่สิบห้านะครับได้แชมป์ตอนนั้นนะครับ สายตานี่เป็นเลิศแต่พอหลังจากเลิกชกมวยมาแล้วพอขึ้นเลขหกนะธรรมดาครับมนุษย์นะคนเราอ่ะ สายตามันก็เริ่มพลาพลาเริ่มไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีตัวช่วยมีมือถือนะครับพอเรา search เข้าไปแค่นั้นแล้วครับเราก็ปึ้งเจอตัวนี้นะครับ ดีคอนแทคเอ็กกล่องสีทองบำรุงสายตาโดยเฉพาะนะครับพอเราเริ่มทานมาหนึ่งกล่องมันรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นเห็นชัดขึ้นมองอะไรก็ใสขึ้นเป็นลำดับนะครับเอ๊ะมันเข้าท่าแฮะต้องทานไปเรื่อยๆแล้วล่ะแน่นอนทานง่ายๆนะครับเลือกทานเวลาไหนก็ได้แค่ทานวันละหนึ่งเม็ดแค่นั้นครับถ้าไม่มีอาการใดๆก็ทานได้เหมือนกันครับเพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้เป็นบำรุงสายตาเราโดยเฉพาะอยู่แล้วถ้าหยุดทานแล้วรับรองว่าไม่มีผลอะไรนะครับเราทานมันก็ยิ่งดีนะครับเพราะดวงตาของเรานะมีคู่เดียวรับรองปลอดภัยมีอย.แน่นอนครับ